สวัสดีครับโอ้วันนี้ น่าเสียใจมากเลย คือผมใช้อาวุธประชิดไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยมันบอกไว้เลยนะครับภัยคุกคามมันบอกไว้เลยว่า ศัตรูจะได้รับความเสียหายจากอาวุธประชิดลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะครับ เมื่อเมื่อลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องไปลดกับอีกเกาะของซอมบี้อีก สมมุติว่าอาวุธเราเนี่ยตีอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ของผม สามสิบเอ็ด นะ ไปตีเข้าทีละแปด โอ้ ลดลง อย่าว่าแต่ครึ่งนึงแล้ว ลดลงแต่ครึ่ง มากกว่าครึ่งด้วยซ้ำอะนะครับ อาวุธ สามสิบเอ็ด คิดดูเข้าที่แปด แค่นั้น โอ้ ไม่เอาดีกว่าแบบนั้น ผมก็เลยเลือกเลือกทางเลือกใหม่นะครับ ที่เป็นอาวุธระยะไกลแทน โอ้โห เป็นอาวุธระยะไกล ก็ยังคงสัญชาตญาณประหยัดอยู่ดี เออ น่าแปลกเว้ยชายคนนี้ ไม่ว่าที่ไหนอย่างไรเมื่อเมื่อไหร่ ก็ประหยัดเหมือนเดิม เฮ้ย เรียบร้อย ต้องต้องปรับไปตรงนี้ เป็นสมานแผล เอาเสียงขึ้นอีกไหม น่าจะพอแล้วนะ เฮ้ย เรียบร้อย ยิงเลย เอ้ย มันก็ใช้ได้อยู่ดีว่ะ มันก็ฆ่าตายไปทีละเล็กละน้อยอยู่นะ เท่าที่ผมมองดูแล้วนะครับ พี่ด้านในนี่น่าจะไม่ได้ พี่ พี่เลือดห้าร้อยนี่น่าจะไม่ได้ ต้อง ต้องตัด ต้องตัดแขนออกก่อน โอ้ย อันนี้ อันนี้ของแท้ อันนี้ของแท้เลย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับเนี่ย ตัวนี้ไม่มีเกราะนะครับ เมื่อเขาเราตัดแขนเขาออกเขาไม่มีเกราะ ก็คือ สามสิบ เอ้ย ไม่ใช่ สิบแปด ไม่ไหวแล้ว เอาไงอะ พิบ ชิปกั้นดีไหม ชิปกั้นเนี่ย ประชิดเนี่ยได้นะ ประชิดแบบนี้ได้นะ เออ ฮู้โอ้โห ถามว่าปืนมีเยอะไหมมีเยอะครับ มีเยอะแน่นอนอ่ะปืนอ่ะแต่ว่าผมไม่ค่อยแบบว่าผม ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ เพราะว่าปืนเนี่ยผมจะเอาไปลงหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ โอ้มีหนามเลยเนี่ยมีหนามกับเกินคาด เกินคาดใช้ไม่ได้แล้วล่ะเอาหนามดีกว่าทั่วไปนะพอดีเอาเกาะแบบหนาๆมาเลยตอนนี้เอาเกาะหนามากมาเลยตอนนี้ อยากอยากได้ตัวช่วยมากตอนนี้ บอสเพิ่มพลังชีวิตขึ้นเท่าไหร่บอสเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อุ้ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์อุ้ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะ มา ตอนนี้พร้อมแล้วล่ะตอนนี้ เออนั่นแหละ เกราะเข้าทีละ สามสิบสองหน้าไม้เข้า พอดีนะเอาหน้าไม้ด้วยเอา เอาหน้าไม้ด้วยเอา เอาเกราะด้วยเป็นอาวุธ ช่วยกันทำมาหากินเว้ย ตู้ม เข้าสามสิบสองเรียบร้อย ฮ่าฮ่า อุ้ยติดเลือดไหลเลือดไหลยังก็นานซะด้วยสิ อุ้ยเข้าสิบแปดเข้าสิบแปดจักรนอต ปืนก็บางอันก็ไม่แทบใช้ปืนด้วยล่ะเป็นหน้าไม้ กับปืนชิปกั้น <laughs> ประหยัดเกินเบอร์ เฮ้ย มันใช้หน้าไม้ยิงได้นี่หว่า มา ไหนๆก็ทำให้ผมเลือดไหลแล้วก็ทำไปรัวๆเลยแล้วกัน เฮ้ยมันติดเลือดไหลรอบสองนี่หว่าแปลว่าเราต้องนับด้วยแล้วเนี่ยห้าครั้ง มันติดรอบสองก็คือปาเข้าไปสองร้อยเลย โอเคเข้าไปด้านในเรายิงกาดเลยดีไหมอ่ะ ยีจะยิงกาดหรือว่าจะถอยออกมาดี หนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะถอยถอยถอย ตอนนี้ไม่น่าคุ้มหรอกถอยก่อน อุ้ย เดี๋ยวตัวพ่นพิษมันจะมาอยู่ โอ้ โดนเกาะหนามเข้าไปอะมา เอาแคปล่ามาเพื่อเพื่อการนี้โดยเฉพาะเอามาช่วยตีนี่แหละ พอเลือดเขาเหลือตอนท้ายเนี่ย ประมาณเล็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้ปืนแล้วล่ะอ่ะเป็นชิปกั้นก็ได้อะ อ่าชิปกั้นเข้าที่ละสิบหกนะครับ ปกติมันจะเข้าทีละแปดเท่านั้น ก็ดีนะครับชิปกั้นเป็นปืนแล้ว หน้าไม้ไม่ใช่ปืนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าถ้าหน้าไม้เป็นปืนเนี่ยมันก็จะเข้าคูณสองนะครับเหมือนกับตัวนี้ที่มันบอกไว้ นะครับเมื่อศัตรูใกล้ตายแต่ได้รับอาวุธความเสียหายจากอาวุธปืนเพิ่มขึ้นนะครับก็คือเพชฌฆาตนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำก็คือเกราะมันจะทำ damage ช่วย เราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในมีอะไรถ้ามีของรุนแรงก็ใช้ปืนไป อุ้ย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  อุ้ยตายเป็นขโยง อุ้ย แคปล่าโรเจอร์มาตีน่าจะมาตีสองครั้งอ่ะ ปิวเลยสองครั้งสามครั้งมั้งปิวเลยละแม่อยากให้ตัวระเบิดมาก่อนยังเลยฮะ จะได้สู้กันแบบหนำใจไปเลยละตัวระเบิดมา เอ้ย อือหือ เรียบร้อย บินเลยเจอสเต็ปเทพเข้าไปอะ แคปล่าช่วยด้วย โอ้พี่สัมผัสผมหน่อย เอ้ยเอ้ยมันไม่สัมผัสแบบนั้นนี่หว่า ไม่เอาสัมผัสแบบนั้น เอาสัมผัสอีกแบบนึง เออนั่นแหละ เข้าแรงซะด้วยสิ แคปล่าครับ อันนี้ไม่ได้คิดอะไรนะ ขอแค่มีปลดกับดักก็พอแล้ว ถ้าไม่มีปลดกับดักได้ผมแย่เลยนะ ไม่แย่หรอกครับ ก็ไปตบบอสเอา สายล่อของผมเนี่ยต้องต้องดำเนินต่อไปอะ อ่า อ่ะทำให้มันช้าลงด้วย มันตีไม่ตีผมไม่ได้กี่ครั้งเท่านั้นนะ อืม ช้าลงหน่อย โอ้โห ตอนนี้ยี่สิบเก้าแล้วครับ ตอนนี้ครั้งละยี่สิบเก้าเลย ไม่ใช่ธรรมดา เอ้ยเอ้ยมันค้างนี่หว่า ตอนที่ไปทุบก็อะไรนะไฟฟ้าเนี่ยเราจะรู้ว่าตอนที่มันวิ่งไปเนี่ยเกาะมันจะหนาขึ้น แต่เจอเพชฌฆาตเข้าไปแป๊บเดียว อู้ว่องไว อ้าวว่องไวฉันต้องการนายเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน Stop man ถ้าเมื่อคุณได้ว่องไวแล้ว หนามจะไร้ค่า เอาไงดีอ่ะ โอ้รักพี่เสียดายน้อง โอ้ ไม่นะ darling โอเค ผมยอมก็ได้ ผมยอมแล้ว ถ้า ถ้าผมเอาอันนี้เนี่ย มันจะประหยัดประหยัดอะไรนะพวกนี้ แต่ว่ามันจะ มันจะประหยัดแต่ว่าผมต้อง ผมต้องจำเป็นต้องฆ่าให้เร็วๆ เพราะฉะนั้นอ่ะลดชีวิตลงแล้วก็ ถ้าพลังชีวิตเหลือน้อยก็ตีไปนะครับ ออก damage หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นความเสียหายจากเกาะโอเค อันนี้ก็คือลดพลังชีวิตลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แกตายแน่ เอาเป็นว่า ถึงแม้ฉันจะรักนายเท่าไหร่นะ ฉันก็ จะต้องจำเป็นต้องเลือกคนนี้ก่อน โอ้เลือกไม่ถูกงานดีทั้งคู่เลย โอเค ไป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  เลิกลามา ลามาไปก็ไม่ได้ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นหรอกครับ ต้องเลือกให้ดีแล้ว อย่างน้อยก็ไม่มีหมดหน้าตักหรอวะ <laughs> มาเลยงานนี้ ซอมบี้ฟื้นเลือดได้นะ เท่าที่ผมซอมบี้ไม่ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่ออกอะไรนะ มันไม่ออก เพิ่ม damage นะครับ ก็เป็นโอกาสดีลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาดิ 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 อุ้ยแป๊บเดียว ทั้งคู่พวกนี้แป๊บเดียว บอกแล้วต้องไปเอาชุดเกราะแคปล่ามาเยอะๆแล้ว ผมตุนไว้เพื่อการนี้เลยเหรอเนี่ย ยอดเยี่ยม เยี่ยมยอดยอดเยี่ยม สัมภาษณ์ผมหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เลือดเขาเหลือน้อยแล้ว เลือดเขาเหลือน้อยแล้ว ฮ่าฮ่า โอลาล่า ปั่นป่วนละ ผมเริ่มปั่นป่วนเกมนี้ละ อุ้ย พี่คนนั้นบินแล้ว พี่คนนั้นบินแล้ว พี่คนนี้ก็บินอีก <laughs> ออกแต่ damage เจอยักษ์ไหมครั้งนี้เจอยักษ์ไหม ไม่เจอ สัมผัสผมหน่อย ผมต้องการความอบอุ่นนะเฮ้ย เฮ้ย มันสตันรัวๆเลยนี่หว่า เกินไปครับ เกินไป เฮ้ย เลือดเหลือน้อยทั้งคู่แล้ว อืม ฮ่าฮ่า เฮ้ย ไม่ไม่มีด้วยเอ้ย มี เข้าห้าสิบพอดี มุดออกจากท่อไหมไม่มี ไม่มีปลดกับดักไม่เป็นไรอะเราเดินผ่านไปเลยก็ได้ ผมเดินผ่านไปเลยก็ได้พวกนี้ เออ เออ เดี๋ยวแกกับฉันจะได้เห็นดีกัน นักฟันมีด สัมผัสผมหน่อย เอ้ย สัมผัสตอนนี้เลยเหรอ เอ้ย ฉันเกลียดแก โอ้ ตายสิ แคปล่าน่าจะอยู่ได้ถึงจนจบแหละ ไม่มีอะไรมุดจากท่อใช่ไหม ขอแค่อย่าหนาวตายก็พอ ขอแค่อย่าหนาวตาย อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ เกือบไปแล้ว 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 อ่า ไม่มี อู้ เกือบไปแล้ว เฮ้ย ชุดมันขาดเลยนะเฮ้ย แล้วจะเอาอะไรสะท้อนล่ะทีนี้ ไม่ไหวแล้วครับ ต้องกลับไปเอาชุดแล้ว อู้ มา เข้ามาเลย โอเค ตายหมดทั้งคู่แล้ว น้ำนี่ช่างรุนแรงแฮะ โดนลดเลือดเข้าไปเนี่ย ลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ ไม่น่าใช่มั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละมั้ง มันลดเลือดไปนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะ เท่าที่ผมคิดนะ เยอะอยู่นะ คือไม่ใช่น้อยๆอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขอตัวไหนตัวหนึ่งเข้ามาใกล้ๆหน่อย โอเค กลับมาแล้วนะครับ เนี่ยผมมาส่องดูแล้วเนี่ย ไม่มีปลดกับดัก <laughs> มันมันทำร้ายจิตใจดวงน้อยๆของผมจริงๆเลย เอ้ย แต่ว่าอันนี้ก็ยังตามตื้อผม ผมไม่เลิกเลยสงสัยว่า อ่า เราจะเป็นเนื้อคู่กันอะนะ เฮ้ย ในมาตอนอื่นก็ได้ ตอนนี้เราอ่ะ เรา เรา เราต้องการเปลี่ยนบรรยากาศไม่ใช่ เอาเป็นว่าผมยังไม่ต้องการเขา แต่ว่าเผื่อไม่ให้เขาแบบว่าหนีผมไปนะ โอเค งั้น งั้นขอเลือกอันนี้ก่อนแล้ว นายก็เตรียมตัวไว้แล้วกันนะ ตัวนี้วิ่ง วิ่งเต็มฝีเท้าเนี่ยก็คือไม่ใช่พลาด ซอมบี้ยังตีเราเข้าอยู่ แต่ว่าจะเข้าน้อยแค่นั้นเองนะครับ เข้าน้อยมากนะ มา นี่เจอแบบนี้แล้ว เอ้ย มันน่าสนุกขึ้นมาทันทีเว้ย ความสนุกมันได้เริ่มขึ้นแล้ว ผมรู้นะครับว่ายังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้แน่นอนล่ะปลดกับดักมันไม่ได้แน่นอนผมต้องไปตบบอสเอาซะแล้วนะ ถ้าไม่ได้เนี่ยก็คือบังคับผมให้ไปตบบอสผมก็จะตบนะครับ ไม่ตบไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นสายล่อแล้วเดินเกมสายล่อมันก็เป็นอย่างนี้แหละมาดิมา เออเออตีผมเข้าทีละสองเอ้ยเอ้ยมันสิบเอ็ดแล้วนี่หว่ามันตีสิบเอ็ดแล้วเหรอ สิบเอ็ดแล้วเหรอเนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย ไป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  อย่าให้ไปตำตัวนี้นะ ถ้าชนตัวนี้ก็คือหนักเลยนะเนี่ย เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมทุกอย่างพร้อม พร้อม พร้อมพร้อมหมดเลยเหลือแต่ใจพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ฮ่า เฮ้ยมันไม่ตาย มันมันไม่ตายที่หว่าเฮ้ย เฮ้ยปืนเกือบพัง เละเลยครับเข้ามาเมื่อกี้เละเลย คือมันจะทำให้แบบว่า เราเนี่ยจะมีเกราะมากขึ้นซอมบี้ก็ตีเราน้อยแค่เข้าน้อยแค่นั้นเองนะ เข้ามา อืม แบบบ้าระห่ำมากจักเกอร์นอตเนี่ยผมไม่ได้ยิงผมยิงแค่ตัว เอ่อลักฟันมีดแค่นั้นด้านในนี่ก็คือของจริงแล้วของแท้นะครับ เปิดแล้วก็หลบเลยซอมบี้ด้านในวิ่งมาไหมไม่มีเข้าไป ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปลุยเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันคลานออกมาอีกแล้วคลานออกมา หลบหลบไฟฟ้าอ่าหลบได้หลบได้ เดี๋ยวพี่ผมอยู่ด้านนอกพี่ใจเย็น เรียบร้อย ไปถ้าพร้อมแล้วเข้าไป เออเออเกือบตาย แม่เจ้าฉันเกือบตุยไปแล้ว พร้อมนะพร้อมเอ้ย ช้าลงหน่อย เรียบร้อย เจอเพชฌฆาตนะ เพชฌฆาตช่วยผมไว้นะครับ แป๊บเดียวเท่านั้น ผมว่าผมมี sniper อยู่แต่ว่าลืมเอามาด้วย โอ้โห จะมาเอา sniper ด้านใน โหดเกินไป เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า sniper เรามีไหม sniper ของคุณนั้นไหนดูซิ sniper ของคุณนั้นมีแค่อันเดียวเท่านั้นก็คือ วี เอส เอส นะ sniper อ่ะโอเค ล่อออกมาให้หน่อย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ย ผมน่าจะใช้หน้าไม้ตีเข้าไปด้วยนะ แคปล่าถ้าเอาไปตีบอสไม่น่ารอด พร้อมนะ ถ้าพอเดี๋ยวจะต้องรอตัวนี้ชาร์จก่อนนะถ้านี้ชาร์จก็คือวิ่งเข้าไปได้เลย มุดไปได้ไหมมุดไม่ได้ พร้อมมันหันไปแล้ว มันหันไปแล้ว ด้านใน ด้านในไม่มีเซอร์ไพรส์ครับ ไม่มีเซอร์ไพรส์ นักวิ่งสปอร์ อู้ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้ ผมโดนพยาธิขยุ่มอะ เกิดที่บ้านเลยตอนนี้ เอ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ห้าวิ ห้าวิ สี่วิ เหลือโอเค เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว หาได้มาแล้วเศษเหล็ก จะได้เอาไปเผาอะ เอาเผาเป็นเหล็กให้เรียบร้อย เอ้ย ไม้ ไม้มันหมดแล้วนี่หว่า ต้อง ต้องไปเติมแล้ว โอ้ ไม่น่าเลย เราโดนพยาธิขย่ำเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อย ตัวด้านในคืออะไรแจ็คเกอร์นอตอ่ะ ไม่รู้ แต่ว่ารู้ตอนนี้ก็คือต้องไปปิดป้อมปืนซะก่อนล่ะ ไม่งั้นตุยแน่ เพราะว่ากับดักมันรุนแรงนะครับ เราต้องมาตบบอสซะแล้ว บอสมันก็เลือดเยอะซะด้วยสิ ตอนนี้เลือดเยอะแล้วนะครับ เอาปืนมาเลย ปืนที่เราจะไปยิงนะ เอาปืนกล็อกก่อนดีไหม เอาปืนกล็อกไปใส่เลย ยังไม่โหดเท่าไหร่หรอก เฮ้ย ซอมบี้ช่วงแรกมันโหดนี่หว่า ซอมบี้เนี่ยห้องบอสเนี่ยช่วงแรกมันโหดนะครับ มันฟาดลูกน้องมันไปไปแล้วตัวหนึ่ง โอเคบินแล้วเหลือแต่ลูกน้องของเขาเท่านั้นแหละ ลูกน้องมาไหมรอบนี้มา ตัวนี้ถ้าเรายิงในช่วงแรกๆนะลูกน้องเขาจะโหดแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยลูกน้องของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ มา อู้ได้แล้ว เจคเกอร์นอตก็โดนผลเข้าไปผมออก damage เยอะเกินไปนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าออก damage เยอะเกินไป <laughs> ซอมบี้นี่เรียกว่าเสียเปรียบมากๆนะครับ ตรงนี้ถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยอย่าไปกดนะครับก็เดินไปล่อมาเลยนะครับส่วนส่วนผมก็จะฆ่าให้หมด เราเราค่อยมาฆ่าตัวนี้ทีหลังก็ได้นะ ไม่โดนเลเซอร์นะตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย